สวัสดีแฟนช่องแฟนเพจและลูกค้าทุกท่านทุกช่องทาง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆแหล่งรวมรถบรรทุกมือสองและเครื่องจักรกลหนัก จะซื้อจะขาย อย่าลืมนึกถึงเรานะครับรถบรรทุกดีๆ ก่อนเริ่มคลิปนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งหรือเคาะหน้าจอสองทีนะครับอย่าลืมเข้าไปกดนะครับจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ทุกครั้งเดี๋ยววันนี้พามาชม รถหกล้อติดเครนนะครับ ISUZU FTR เครื่องสองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาพร้อมเครน ทาดาโน่นะครับห้าตันห้าปลอกสี่ชักเครนสมบูรณ์มากๆนะครับรถพร้อมใช้กระบะความยาว หกจุดหก เมตร ตามสเปคนะครับ เอส ที ห้าศูนย์ห้า เอช นะครับห้าปลอก สี่ชักนะครับ ยางบริสโตนนะครับดอกเต็มๆนะครับทุกเส้น สนใจแวะชมคันจริงได้นะครับพิกัดรถบรรทุกดีๆพิมพ์ในแมปแล้วกดตามทางมาได้เลย สำหรับคันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ เช็คยอดจัดยอดผ่อนก่อนได้สำหรับสายด่วนนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สาม สอง สาม ห้า ดูกันชัดๆนะครับห้าปลอกสี่ชักนะครับสำหรับบ้านเขียวนะครับ ไอ ดี มีแอดนำหน้าเพิ่มเพื่อนเข้ามาขอรูปและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ขอพิกัดเพิ่มเติมได้สำหรับค่าตัวคันนี้แค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น เท่านั้นนะครับ สนใจรีบจองด่วนนะครับ สำหรับรถเครนห้าปลอก มีเข้ามาสองคันนะครับปีเดียวกันเลยนะครับสองสี่ศูนย์แวะเข้ามาชม เข้ามาลองขยับเครนได้นะครับ แชสซีสวยๆเครื่องดีแอร์เย็นนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับเบาะไม่มีขาดเดี๋ยวไล่ทำความสะอาดภายในห้องโดยสารให้นะครับ สนใจก็สอบถามได้ทุกช่องทางนะครับสำหรับสายด่วนอยู่บนหน้าจอแล้วจดไม่ทันแคปได้เลยนะครับ มองหารถบรรทุกใช้งานนะครับ แวะเข้ามาได้ทุกวันนะครับมาง่ายๆเลยพิมพ์ในแมปรถ